การเติบโตทางด้านเศรษฐกิจของประเทศเวียดนามมีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง และสาเหตุอะไรที่ทำให้ประเทศเวียดนามดึงดูดนักลงทุนจากต่างประเทศได้มากกว่าไทยในปัจจุบัน สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับตารุ Channel มาพบกับการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับทุกคน กับเรื่องราวข่าวสารต่างๆ ที่ผมจะนำมาพูดคุยกับทุกคน สถานการณ์การระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ ส่งผลกระทบต่อการผลักดันหรือว่าการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจหลายๆประเทศนะครับ ในย่านอาเซียน หรือว่ารวมทั้งประเทศไทย แต่มีหนึ่งประเทศนะครับ ที่มีการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจนะครับ ซึ่งการระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจของประเทศนั้นเลยนะครับ นั่นก็คือประเทศเวียดนามนะครับ ซึ่งประเทศเวียดนามนะครับ เป็นหนึ่งในประเทศในย่านอาเซียนนะครับ ที่มีการเติบโตทางด้าน จี ดี พี มากที่สุดในย่านอาเซียนนะครับ และสาเหตุอะไรนะครับ ทำไมประเทศเวียดนามนะครับ สามารถดึงดูด นักลงทุนจากต่างประเทศหันเข้ามาให้ความสนใจในการลงทุนประเทศเวียดนามมากกว่าประเทศไทยในปัจจุบัน และประเทศอะไรนะครับ ที่สนใจเข้าไปลงทุนในประเทศเวียดนามมากที่สุด วันนี้ผมก็จะมาพูดคุยกับทุกคน ซึ่งก่อนอื่นนะครับ ที่เราจะมาทราบเรื่องราวเกี่ยวกับการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจของไทยและก็เวียดนามนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับผมด้วย โอเค เราไปทราบข้อมูลเกี่ยวกับการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจ ข้อได้เปรียบ ข้อเสียเปรียบระหว่างการเติบโตหรือว่าการทำธุรกิจของไทยและก็เวียดนามพร้อมกันเลยครับ ไปเลยครับ
ต้องบอกว่านาทีนี้ชั่วโมงนี้นะคะ ประเทศเวียดนามเนี่ยเนื้อหอมมาก
ครับ
นะคะ หลายหลายชาตินะคะ ก็อยากจะเอาเม็ดเงินไปลงทุนบ้านเขา แต่จริงๆ ถึงแม้ว่าเวียดนามจะมีความได้ได้เปรียบในหลาย ๆ ด้าน แต่จริง ๆ เราก็มีจุดแข็งในหลาย ๆ ด้านด้วยเช่นเดียวกัน เพราะนั้นเดี๋ยวมาดูเปรียบเทียบกันค่ะ
ใช่ครับ หลายคนก็อาจจะมองข้ามจุดแข็งของบ้านเราไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานต่างๆ
ค่ะ
ทักษะแรงงานนะครับ
อืม
แต่จริงๆบ้านเรายังมีดีอยู่นะครับมาดูทางฝั่งของเวียดนามกันหน่อยนะที่เราบอกว่าตัวเลขเม็ดเงินนักลงทุนต่างชาติเนี่ยเข้ามาลงทุนที่ประเทศเวียดนามเยอะเนี่ยมันเยอะขนาดไหนเราก็ทำจุดสูงสุดใหม่แทบจะเป็นรายปีเลยนะครับ
ค่ะ ใช่
นี่ฮะมูลค่าการลงทุนรวม สองหมื่นแปดพันห้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ
ใช่ค่ะถ้าจะแบ่งแยกย่อยนะคะ
อืม
เขามีโครงการใหม่ในการลงทุนนะคะ อยู่ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย ล้านเหรียญสหรัฐค่ะ
แล้วก็การขยายลงทุนเพิ่มเติมจากนักลงทุนที่เขาลงทุนอยู่แล้วนะครับคิดเป็นเม็ดเงินที่ไม่น้อยครับ หกพันสี่ร้อย ล้านเหรียญสหรัฐครับ
ค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ ก็มีการไปควบรวมนะคะ หรือซื้อกิจการต่างๆนะคะ มูลค่าอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐค่ะอืม
ส่วนประเทศที่เข้าไปลงทุนสูงที่สุดในปี สองพันสิบสาม เบอร์หนึ่งเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับคือทางฝั่งของสิงคโปร์ครับ
ค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยจีนนะคะอันนี้ไม่เหนือความคาดหมายเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ต่อด้วยไต้หวันค่ะ อืม
ฮ่องกงเกาหลีใต้แล้วก็ทางฝั่งของประเทศไทยด้วยคือถ้าไปเวียดนามจะเห็นเลยนะครับว่าโรงเรียนหลายโรงเรียนนี่เขาสอนทั้งภาษาไทยภาษาจีนภาษาเกาหลีใต้ด้วยนะ
อืม
เพราะเขารู้ว่าทางด้านของแรงงานตอนนี้มีความจำเป็นต้องเรียนรู้ภาษาเหล่านี้เพราะว่าทางด้านของนายจ้างนะครับหรือว่าผู้ประกอบการนักลงทุนเนี่ยเข้าไปลงทุนเยอะมาก
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นถ้าจะสื่อสารกับนายจ้างให้รู้เรื่องต้องคุยภาษาให้รู้เรื่องนะฮะ
ถูกต้องอันนี้สำคัญทีเดียว ประเทศไทยตะกี้เห็นใช่ไหมคะ ก็ติดอันดับเหมือนกันนะไม่น้อยหน้านะคะ
ใช่ครับ
เข้าไปลงทุนในเวียดนามด้วยมูลค่านะคะ ประมาณนะคะ สี่แสนหนึ่งหมื่น ล้านบาททีเดียวนะคะ อยู่อันดับเก้านะคะ แต่ว่าล่าสุดก้าวขึ้นมาเป็นอันดับเจ็ดแล้วนะคะ ในช่วงปีที่ผ่านมานะคะ เพราะนั้นเราก็ไม่ได้ตกกระบวนกับเขาเหมือนกันค่ะ อืม
ครับแล้วก็เหตุผลนะครับที่ทำให้ทางฝั่งของเวียดนามนั้นเป็นเป้าหมายของบรรดานักลงทุนมันมีหลายอย่างที่สามารถอธิบายได้เอามาดูตั้งแต่ตัวเลขเศรษฐกิจเลยแล้วกันนะครับในช่วงปีที่ผ่านมาหลายๆประเทศสะบักสะบอมจากวิกฤตโควิด สิบเก้า รวมถึงบ้านเราบ้านเราจริงๆก็เพิ่งจะมีการประกาศตัวเลข จี ดี พี ก็ติดลบไป หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือของปีที่แล้วนะครับทั้งปีแต่เวียดนามบวกนะฮะ
อืม
บวกได้ สองจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจนะคะ ปี หกสี่ ก็มีการคาดหมายว่าน่าจะบวกขึ้นไป หกจุดห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะคะ เพราะเขามั่นใจว่าสถานการณ์น่าจะดีขึ้นกว่าปีที่แล้วนะคะ เป็นการคาดการณ์ค่ะ อืม
ครับแล้วถ้าว่าไปดูรายละเอียดก็จะเห็นว่าเขามีจุดเด่นอยู่หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเสถียรภาพทางการเมืองแต่ก็ต้องยอมรับอย่างเหมือนกันว่าอาจจะเป็นเรื่องของระบบการปกครองของเขาด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ถือเป็นปัจจัยสำคัญที่สำคัญเขาเป็นตลาดใหญ่ เขามีประชากรถึง หนึ่งร้อย ล้านคนทีเดียวก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญ และที่สำคัญเขามีคนที่อยู่ในวัยแรงงานจำนวนมากนะคะ อันนี้ก็เป็นปัจจัยในการส่งเสริมเรื่องของการลงทุนด้วยค่ะ
เป็นวัยรุ่นนี่แหละครับคือถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยจริงๆเรากำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะ
นั่นแหละ ปีนี้ หกสี่ ใช่ไหม
หกสี่แล้วฮะ
เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแบบเต็มรูปแบบแล้วสำหรับบ้านเราปีนี้ เพราะมันจะวัดจากเปอร์เซ็นต์จำนวนนะคะเพราะนั้นในขณะที่เวียดนามเนี่ยคนวัยทำงานเขาเยอะ
ครับ
เพราะนั้นเขาจะมีความได้เปรียบเรา อันนี้ข้อนี้ต้องยอมรับว่าเขาได้เปรียบค่ะ
ครับอายุเฉลี่ยในบ้านเรานะประมาณสี่สิบต้นๆแต่อายุเฉลี่ยของเวียดนามสามสิบนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็วัยถือว่าวัยทำงานเลยล่ะ วัยใช้งานได้เลยเนี่ยแหละค่ะอ่ะข้อต่อมานะคะ
ใช่ครับ อ่า
ความได้เปรียบของเวียดนามก็คือสัดส่วนหนี้ต่อครัวเรือนของเขาอยู่ในระดับที่ต่ำถ้าเทียบกับบ้านเราค่ะ อันนี้ก็เป็นความได้เปรียบอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ
ครับในขณะที่ความตกลงทางการค้า สิบเจ็ด ฉบับเนี่ยตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความได้เปรียบนะครับเพราะว่าถ้าติดตามข่าวก็จะเห็นว่าทางฝั่งของเวียดนามเนี่ยเขาไปจับไม้จับมือกับแทบจะทุกประเทศเลยนะครับสหรัฐอเมริกานะถึงแม้ว่าอดีตเขาอาจจะมีประเด็นกันอยู่เนี่ยนะครับแต่ว่าเขามองข้ามละเขาจะจับไม้จับมือเพื่อเดินหน้าในเรื่องของการค้าการลงทุนสหภาพยุโรปก็เช่นเดียวกันเพิ่งจะมีผลในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่เองแล้วก็เป็นตลาดที่ใหญ่มากๆรวมไปถึงทางฝั่งของอาเซียนนะครับตอนนี้เขาก็จับมือจีนด้วยนะฮะ
อ่าใช่
โอ้โหนี่ต่อให้อดีตเขาเคยมีความบาดหมางอย่างไรเขาทิ้งไว้ข้างหลังนะแล้วก็จับไม้จับมือเดินหน้าไปข้างหน้าอันนี้คือจุดที่สำคัญที่เราเรียนรู้จากเขาได้นะครับ
win-win ไง
ครับ
อะไรที่เป็นผลประโยชน์ร่วมกันและต่างฝ่ายต่างได้เปรียบนะคะ win-win มันเป็นยุคนี้มันต้องไปแบบนี้แหละ
ครับ
นะคะ ความแค้นเคืองในอดีตก็อาจจะเก็บไว้อาจจะมีหึ่มๆกันเป็นบางช่วงบางเวลาเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเศรษฐกิจมันต้องขับเคลื่อนในการเดินหน้าประเทศนะคะ ที่สำคัญนะคะ เรื่องนี้นะคะ คุณสนั่นอังอุบลกุลนะคะ ประธานสภาธุรกิจ ไทยเวียดนามนะคะก็บอกเลยนะคะว่าเวียดนามเนี่ยเขามีกำลังซื้อสูงนะคะในห่วงเวลาที่ผ่านมาที่สำคัญเนี่ยการส่งออกของเขาเนี่ยถ้าไปดูตัวเลขนะเติบโตแบบก้าวกระโดดเลยมูลค่าเขาไม่น้อยนะ
ครับ
สองแสนแปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐทีเดียวได้ดุลการค้าด้วยนะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย ล้านเหรียญสหรัฐด้วยค่ะอืม
ครับนอกเหนือจากนี้นะครับถ้าหากว่าไปดูแล้วเนี่ยนะฮะสำหรับในการวางแผนยุทธศาสตร์ ห้า ปีก็คือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยนะครับทางฝั่งของรัฐบาลเวียดนามเนี่ยเขาวางแผนในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในภาพใหญ่ๆนะฮะแล้วก็ใช้แผนยุทธศาสตร์ สิบ ปี วางแผนล่วงหน้าเลยนะครับแค่นี้ยังไม่พอนะฮะยังมีแผนในการพัฒนาสังคมและเศรษฐกิจฉบับใหม่ออกมาอีกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ครับ
ใช่ค่ะซึ่งแผนตรงนี้ก็อยู่ในขั้นตอนกระบวนการนะคะในการพิจารณาของสภาแห่งชาติเวียดนามด้วยนะคะจะนำไปสู่การพัฒนาประเทศแบบต่อเนื่องเพราะเขาวางแผนระยะยาว สิบ ปีเลยเป้าหมายสำคัญนะคะเขาจะเดินหน้าในการพัฒนาแบบทวิภาคีด้วยนะคะกับประเทศต่างๆนะคะรวมถึงประเทศไทยก็อยู่ในเป้าหมายตรงนั้นด้วยค่ะอืม
ครับและจริงๆในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาในเวียดนามเขาเพิ่งจะมีการผลัดเปลี่ยนนะครับสำหรับตัวผู้นำในการบริหารจัดการรัฐบาลเนี่ยนะครับแล้วก็ตั้งเป้าไว้สูงมากเลยนะครับปี สองพันสี่สิบห้า จะให้เวียดนามเป็นประเทศพัฒนาแล้วและจะสร้างหลายๆเมืองให้กลายเป็น smart city เป็นเมืองอัจฉริยะด้วยตรงนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งแรงจูงใจแหละครับที่ทำให้นักทุนต่างชาติเวลาเห็น
ค่ะ
direction ภาพใหญ่ๆยุทธศาสตร์เขาไปไกลขนาดนี้แล้วเขาวางแผนมองข้ามช็อตไปสิบปียี่สิบปีละเพราะฉะนั้นเขาก็อยากจะเข้ามาลงทุน
ใช่ค่ะที่สำคัญนะคะเวียดนามเขาก็มีการส่งเสริมนะคะในส่วนของอุตสาหกรรมนะคะอย่างเช่นพื้นที่ภาคเหนือเขาจะกำหนดโซนเลยนะคะถ้าเป็นพื้นที่ภาคเหนือนะคะของเวียดนามเขาจะส่งเสริมการลงทุนในอุตสาหกรรมไฮเทคนะคะแล้วก็อุตสาหกรรมสีเขียวนะคะเหมือนกันด้วยนะคะคล้ายๆกันส่วนบ้านเราถ้ามองนะเราก็มีนโยบาย สิบสอง อุตสาหกรรมเป้าหมายของไทยนี่ถือว่าเป็นนโยบายที่เป็นคู่แข่งกันที่สำคัญอ่ะ
ครับแต่ว่า
มาดูฝั่งไทยบ้างเรามีความได้เปรียบอะไรอย่างไรบ้างคะคุณอีกคะ
โอ้หลายอย่างอยู่เหมือนกันนะครับเราต้องชูขึ้นมาให้เป็นพระเอกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงการ
อืม
อี อี ซี อันนี้เราพูดถึงกันเยอะแล้วนะครับก็อยากให้เป็นจุดยุทธศาสตร์ในเรื่องการลงทุนที่ผ่านมาถือว่าทำได้ดีแล้วนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องเร่งเครื่องหน่อยนะครับเพราะหันไปดูทางฝั่งของเวียดนามเขาก็ไปไกลพอสมควรครับ
ใช่ค่ะที่สำคัญนะคะเราต้องยอมรับนะคะว่าณขณะนี้ประเทศเราพัฒนาไปไกลแล้วเพราะฉะนั้นความพร้อมในเรื่องของสาธารณูปโภคต่างๆเนี่ยมันมีความพร้อมมากเพราะฉะนั้นเอกชนที่จะเข้ามาลงทุนเนี่ยแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะเหมือนกับหิ้วกระเป๋าเข้ามาแล้วลงทุนบ้านเราเพราะบ้านเราพร้อมและถนนหนทางอะไรต่างๆนะคะไม่ต้องไปเริ่มพัฒนาไม่ต้องไปเริ่มลงทุนอันนี้จะเป็นความได้เปรียบสำหรับเอกชนที่เขาคิดถึงการลงทุนตรงนี้ก็ประหยัดแล้วก็เซฟได้ด้วยนะคะ
ครับเพียงแต่ว่าในแง่ของ อี อี ซี ย้อนกลับไปนิดนึงนะครับมันมีข้อจำกัดในเรื่องของการบริหารจัดการของทางภาครัฐอันนี้เป็นเสียงสะท้อนจากประธานสภาธุรกิจไทยเวียดนามนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับถ้าหากว่าไปมองอีกด้านหนึ่งเนี่ยสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกนะครับก็มีอำนาจพิเศษแต่ว่าการบริหารงานตอนนี้ยังเป็นแบบไซโลนะครับเพราะว่าต้องไปขึ้นอยู่กับกระทรวงต่างๆดังนั้นการทำงานก็อาจจะมีบางส่วนนั้นอาจจะล่าช้าบ้าง
ค่ะ อันนี้มันต่างจากเวียดนามเพราะอะไรรู้ไหมกฎหมายของเวียดนามต้องยอมรับนะเขาสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้รวดเร็วตามสถานการณ์ต่างๆแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาสามารถปรับอะไรก็ได้นะคะให้ตรงกับความต้องการของนักลงทุนด้วยนะคะตรงนี้คือความได้เปรียบในขณะที่บ้านเราเองขั้นตอนกระบวนการต่างๆนะคะมันยังมีกระบวนการเยอะอะเทอะทะ
ครับ
ก็เลยทำให้เราเสียเปรียบตรงนี้ก็เป็นหัวใจสำคัญนะคะว่าเราจะคลายล็อกเราจะปลดล็อกเราจะแก้ไขตรงไหนตรงนี้ได้อย่างไรเพราะว่าเป็นหัวใจสำคัญในการดึงดูดการลงทุนด้วยนะคะ
ส่วนข้อตกลง เอฟ ที เอ ที่ว่านี่นะครับการค้าเสรีที่มากถึง สิบเจ็ด ฉบับเนี่ยทางด้านของเวียดนามเนี่ยครอบคลุมมากถึง ห้าสิบ กว่าประเทศแล้วก็มากกว่าบ้านเรา สาม เท่าตัวเลยนะครับถ้ามองโดยภาพรวมจะเห็นว่าทางฝั่งของเวียดนามจริงๆแล้วก็จะมีข้อได้เปรียบข้อเสียเปรียบนะครับบางประการเมื่อเปรียบเทียบกับทางฝั่งของประเทศไทยตัวเลขการส่งออกนำหน้าเราไปแล้ว
ค่ะ
เอฟ ดี ไอ นำหน้าเราไปแล้วเพราะฉะนั้นคำถามก็คือว่าประเทศไทยเราจะมองเขาอย่างไรถ้าหากว่ามองด้านหนึ่งเขาจะมองว่าเฮ้ยมันเป็นคู่แข่งหรือเปล่าแต่อย่ามองอย่างนั้นเลยนะ
ค่ะ อืม
เรามองว่าเป็นเพื่อนกันจับไม้จับมือกันและทำการค้าร่วมกันดีกว่าครับ
ใช่ค่ะเพราะเวียดนามก็ต้องยอมรับนะคะว่าเป็นคู่ค้าที่สำคัญของไทยนะคะที่ผ่านมานะคะไทยส่งออกไปเวียดนามไม่น้อยนะ หนึ่งจุดหนึ่ง หมื่นล้านเหรียญสหรัฐนะคะในขณะที่นำเข้านะคะอยู่ที่ ห้าพัน ล้านเหรียญสหรัฐค่ะนี่เป็นตัวเลขนะคะ
ครับในขณะที่ทางฝั่งของไทยเองก็ควรจะเข้าไปลงทุนเวียดนามเพิ่มมากขึ้นนะครับถามว่าจะเน้นที่อุตสาหกรรมไหนหลักๆแน่นอนนะครับทางด้านของเวียดนามเนี่ยเขามีจำนวนคนเยอะเพราะฉะนั้นเน้นไปเลยครับอุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานสูงครับ
อืม และอีกหนึ่งแนวทางนะคะเรื่องของการจัดตั้งหอการค้าไทยในเวียดนามนะคะปีนี้น่าจะมีความชัดเจนนะคะเพราะว่าจะมีการพูดคุยเจรจากันนะคะนี่คือความหวังที่น่าจะเกิดขึ้นแล้วก็ชัดเจนที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเวียดนามจะเป็นคู่แข่งที่สำคัญแต่ในทางธุรกิจนะคะจับมือแล้วก้าวไปด้วยกันนะคะถือว่าเป็นแนวทางและก็ทิศทางที่น่าจะเกิดขึ้นสำหรับโลกในยุคนี้ค่ะ
ซึ่งบางบริษัทเอกชนตอนนี้ก็เข้าไปลงทุนทางฝั่งของประเทศเวียดนามมานานมากๆแล้วนะครับยกตัวอย่างเช่นทางฝั่งของอมตะ วี เอ็น นะครับเข้าไปลงทุนที่เวียดนามเนี่ยยาวนานกว่า ยี่สิบหก ปีด้วยซ้ำนะครับแล้วก็เป็นการสร้างแรงดึงดูดนะครับแล้วก็สร้างแรงจูงใจให้กับทางด้านของภาคเอกชนไทยเนี่ยนะครับเข้าไปลงทุนในเวียดนามเพิ่มมากขึ้นด้วยอันนี้เป็นส่วนหนึ่งเพราะว่าเขาไปกุยทางมานานละ
ใช่ ยี่สิบหก ปีอยู่ที่นั่นฐานแน่นแล้วเขาขยายการลงทุนไปโซนต่างๆพื้นที่ต่างๆตรงนี้มันทำให้เกิดความเชื่อมั่นกับกลุ่มหลังๆหรือเอกชนหลังๆที่อยากจะเข้าไปก็แสดงว่าสามารถที่จะเข้าไปลงทุนในประเทศเหล่านี้ได้ค่ะ
นี่นะครับก็คือข้อมูลการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจของประเทศเวียดนามนะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับประเทศเวียดนามนะครับมีการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจที่ค่อนข้างที่น่ากลัวหรือว่าเติบโตที่ค่อนข้างสูงกว่าประเทศอื่นในย่านอาเซียนนะครับ เนื่องจากสถานการณ์ต่างๆนะครับในปัจจุบันนะครับหลายประเทศนะครับที่เผชิญปัญหากับโควิด สิบเก้า นะครับแต่ประเทศเวียดนามนะครับทางด้านเศรษฐกิจของเขานะครับมีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง และประเทศเวียดนามนะครับก็มีนักลงทุนนะครับที่สนใจเข้าไปลงทุนในประเทศเวียดนามอย่างมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าอันดับหนึ่งนะครับประเทศที่สนใจเข้าไปลงทุนในประเทศเวียดนามนั่นก็คือสิงคโปร์จีนไต้หวันฮ่องกงเกาหลีใต้และก็ประเทศไทยนะครับที่เป็นห้าอันดับแรกนะครับที่สนใจเข้าไปลงทุนในประเทศเวียดนาม ซึ่งข้อแตกต่างหรือว่าข้อได้เปรียบของประเทศเวียดนามนะครับในการที่นักลงทุนเข้าไปลงทุนในประเทศเวียดนามมากกว่าประเทศไทยนะครับก็คือการวางแผนหรือว่านโยบายการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจนะครับหรือว่าการวางแผนว่าอีก สี่สิบ ปีข้างหน้าเขาจะทำอะไร ซึ่งเป็นแรงจูงใจหรือว่าแรงดึงดูดนะครับให้นักลงทุนนะครับเข้าไปลงทุนในประเทศเวียดนามมากเลยนะครับและประเด็นที่สองนะครับนั่นก็คือสถานการณ์การเมืองนะครับซึ่งประเทศเวียดนามนะครับมีเสถียรภาพทางการเมืองที่ค่อนข้างนิ่งกว่า ประเทศไทยและประเทศไทยนะครับก็มีความวุ่นวายทางการเมืองนะครับทำให้นักลงทุนหรือว่านักธุรกิจนะครับไม่มีความแน่นอนหรือว่าไม่เชื่อมั่นในสถานการณ์ทางการเมืองของไทยนะครับ ประเด็นที่สามนั่นก็คือตลาดแรงงานของประเทศเวียดนามนะครับซึ่งตลาดแรงงานของประเทศเวียดนามเป็นตลาดที่ค่อนข้างใหญ่นะครับซึ่งมีประชากรมากกว่าประเทศไทยและที่สำคัญค่าแรงขั้นต่ำที่ประเทศเวียดนามนะครับค่อนข้างถูกกว่าประเทศไทยนะครับและประเด็นที่สี่นั่นก็คือวัยทำงานซึ่งประเทศเวียดนามนะครับ ประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศเวียดนามในตอนนี้นะครับเป็นวัยทำงานอยู่ช่วงอายุเพียงสามสิบนะครับแต่ประเทศไทยนะครับเป็นวัยที่ ทำงานที่อายุประมาณสี่สิบแล้วนะครับ และประเด็นที่สี่นะครับก็คือหนี้สาธารณะหรือว่าหนี้ครัวเรือนนะครับที่มีอัตราต่ำกว่าประเทศไทยและการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจของประเทศเวียดนามนะครับมีความต้องการหรือว่าอัตราการซื้อในประเทศภายในประเทศนะครับที่ค่อนข้างสูงกว่าประเทศไทยนะครับและข้อสุดท้ายนะครับนั่นก็คือในเรื่องของกฎหมายนะครับหรือว่าสัญญาการค้านะครับที่ประเทศเวียดนามนะครับมีถึงสิบเจ็ดฉบับนะครับหรือว่ามากกว่าประเทศไทยและก็เอื้ออำนวยความสะดวกต่อการลงทุนหรือว่าเอื้ออำนวยความสะดวกต่อนักธุรกิจที่จะเข้ามาลงทุนในประเทศเวียดนามนะครับและ ข้อดีข้อเสียของไทยและก็เวียดนามนะครับก็มีแตกต่างกันไปนะครับตามที่ได้เสนอข่าวไปนะครับแต่อย่างไรนะครับหลายคนนะครับก็มองว่าประเทศเวียดนามนะครับก็คือคู่แข่งคนสำคัญหรือว่าคู่แข่งที่สำคัญของประเทศไทยนะครับในการเจริญเติบโตหรือว่าคู่แข่งทางด้านเศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับในย่านอาเซียนแต่อย่างไรก็ตามนะครับไทยและก็เวียดนามนะครับก็ถือว่าเป็นทั้งคู่แข่งแล้วก็คู่ค้ากันเลยนะครับก็ต้องเดินไปพร้อมกันในการผลักดันหรือว่าในการช่วยเหลือการเกื้อกูลกันนะครับในการทำธุรกิจเพื่อจะทำให้ประเทศในย่านอาเซียนของเราเติบโตไปพร้อมกันพัฒนาไปพร้อมกันนะครับโอเคนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังเกี่ยวกับการแข่งขันทางด้านเศรษฐกิจของไทยและก็เวียดนามหรือว่าในย่านอาเซียนของเรานะครับว่ามีการเติบโตอย่างไรสำหรับคุณผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรมีความรู้สึกอย่างไรฝากคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับวันนี้ผมตารุ Channel นะครับก็นำเรื่องราวเกี่ยวกับเศรษฐกิจของไทยและก็เวียดนามมาให้กับทุกคนได้ทราบนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยวันนี้ผมขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ